ครับผม มื้อนี้ก็สิมาเลาะหาหว่านแหคือเก่าแหละครับ แต่รู้สึกว่าสิมาหว่านจุดใหม่ครับ ลองเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ครับ จุดนี้นะครับ รู้สึกว่าน้ำสิหลาย เดี๋ยวผมลองทดสอบหว่านลองเบิ่งครับ เทื่อมีตัวครับ นี่ครับ มีครับ มีครับ ดิ้นอยู่ครับ มีครับ ปลาตะโปครับ หนึ่งตัวครับ บาทแรกแหกหมานครับ นี่ครับ ปลาตะปูหนึ่งตัวครับ นึกว่าสิบ่ได้แล้วครับ <laughs> น้ำมันหลาย เดี๋ยวไปบ่องใหม่ครับ ย่างคือเบิ่งทางพุ้นครับบาดนี้ ครับ เดี๋ยวผมเอาปลาไปขังก่อนครับ นี่ครับ มื้อนี้รู้สึกว่าสิมีเพื่อนนะครับ เพื่อนมาก่อนครับเนี่ย มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเอาปลาไปขังไว้ใต้ก่อนครับ รู้สึกว่าสิมีคนตกเบ็ดปลากดพร้อมครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับ โอ้ ปลาตาโปละ โอ้ย น้ำตาล เดี๋ยวขังปลาก่อน น้ำตาลก็มา บ่มี สิได้ปลาฮะ เต็มแยงละ ปะห้วยเดี๋ยวไปละ
ขึ้นมาแล้วปะห้วยไปละ
ปะหัวแข็งมีเด้
นี่
แม่ย่อย
นี่แหละ
บ้องเฮาลงล่วงละหลายแท้มือเนาะ เป็นร้อยผมมันดอง ในกลาง ได้แค่บะนี่ขึ้นเทิง
จังวะ
ลอยข้ามพระคุณได้ ได้อยู่นะ
ได้อยู่บ่
ข้ามนี่แหละมือนะท่วมหัวมือนะข้ามนี่แหละ โอ้ย เกือบตาย <laughs> มีแต่ปลาในเทิงนะ ปลาอันตะปูขว้างแล้วขว้างอีกก็ได้นะเทิงนะ เออ ในโค้งนั่นแหละ มันหักนี่แหละ ย่านน้ำ ท่วมหัวเด้อ ยามนี่ละเบ้อเขา คือว่าเคยข้ามแล้วลิฟต์ข้ามไป พระไว้นะสาย ได้โตแล้วเดี๋ยวนี้ จะหาลงมาบ่
จะหาแล้วเลาะมา นั่งสามบอนนี่แหละ
เออ
ปากห้วย บางนุ้ยก็ต้องแล้ว
จักหน้อย
ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ค่ำจักหน้อยพี้ละ
ค่ำพอบ่อยากกินนะ
จักแล้วตาโน้นมันคือดึงจวดเลยนะ มึงสิข้ามบ่โถย เอ้ย กูเบิ่งอยู่ดอก ข้ามโลด กูเบิ่งอยู่ดอก <laughs> ให้ซอยสิซอยบ่ได้ <laughs> เบิ่งอยู่ดอก
<laughs> กูว่าหันเซาซะน้ำแห้งปานนะ
โอ้ ท่วมหัวได้เดี๋ยวนี้ฮะ คือลงหม่องนี่ฮะ
ลงมาที่แล้วไหลลงไปใต้หัวแล้ว
บ่แล้วน้ำก็ตื้นอยู่บ่องนะกะ มึงลงบ่องกกนะ มึงลงไปหันมันก็เลิกนะเนาะ มันเลิกนะนี่แหละ ลงไปภูกะลีก็สิบ่เลิกบ่ได้ละมา ไปกูก็เหยียบโคลนนะ บ่องอันโคลนในกลางนั่นแหละ จังคนมันจังบ่รีบ คนจังบ่รีบน้ำฮะ ท่วมหัวบ่กลางนั่นละไป เออ มันเคยข้าม ลอยเอาแม่ นี่สิมีคอนะ เหยียบคอนะหั่นแหละ กูสั่งทั้งกระเป๋าทั้งไปสั่งกับมือนะ โอ้ย เกือบลิบ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ไปแล้ว ข้ามน้ำไปไว้ ใครอยู่แหมันบ่หนัก เออ อันนี้ก็
4 โลแล้ว โห เพียงคอเลยเหรอ
เออ กูย่างไปมื้อนั้นก็จะ โอ้ ท่วมหัว มึงคือบ่คุบเอาตั๊กแตนพร้อมซะ และแล้วก็ข้ามวิทย์พอดี <laughs> ไอ้
บ่แม่นเปียอะไร
ฮะ
ว่าปะพุง โอ้ย แล้วตอนนี้จะมาบักแล้วพาไปเพียงแล้ว
เพิ่นเตี้ยวะ
ทิ่มนั่นเอง หาบ่เห็นแล้ว โอ้ย บ่อยลึกเลยเนาะ มากันตาพลังเร็ว
ปากหนองหานพุ้นละ งูหลายแท้ตาเอ๊ะ เดี๋ยวขอจังบ่จึงหึงนั่นฮะ กัดตายได้ งูเหลือมโอ้นั่นแหละ คำมันถืกแข้วในมันฮะ แข้วเนาะ ใครอยู่ดอก
จะเลือดหลายๆ นี่
เออ เลือดหลายอยู่ คำถืกแข้วในมันหวะ หักหมดนั่นดอก
หัวเหลี่ยมนะ
หัวเป็นหัว อย่ารอช้าว่าห้ามเลยวะ บึ้ม ต้องทวน แม่นหยัง เงาน้ำ ลุ่มป่าเลยนะหั่นฮะ ลึกนะ <laughs> ฝนสิตกอีกว่าจะมืดมาอีกแล้วนะ สะดูบ่ หัวแข็ง เหาะแน่สิบ <laughs> จักได้น้ำบ่ ต่อเอาน้ำนะหั่นแหละขึ้นมา ก็ไปเสียมาขึ้นมาอยู่กกเดืออันนี้ เดือตาเอะอันนี้ ปลาขี้ลามล้วนๆ เลยบ่ ขะแม่นทานมาหลาย ขี้ได้หลาย แตกพลาเป็นร้อยสิเนาะ คว้าลง ปลาโดและลูกแหว่างตาเมอะ แล้วว่างหาลงลวงแล้ว โอ้ ตกใหญ่ กัดแหกูห้าวสั่งนี่ จัดบ่ ท่วมหัวผู้บ่นะฮะก็ได้ เต็มๆ บ่ ต้องไปตามน้ำแม่นบ่ ข้ามสบายเถอะวะ
ไปฝืนมาแล้ว แล้วไปเรื่อย ตามน้ำแล้ว
แม่น บ่กล้าแล้ว บ่ไหวดอก
ความมีปากห้วยก็เลิกทางไหนเดียวเลยฮะ
เออ
ความไปบุ้งไปว่าซื้อฮะ
มึงข้ามไปสะปะห้วย เบิ่งโต๊ะ
ไปพระผู้เดียว
มึงตึกพระพุ่นนี้
เออ เลาะวางทางปลายขึ้นมาเป็นฮะครับนะ
บ่ มื้อนี้ได้ลง มื้อนี้มึงก็ข้ามอยู่
บ่ได้ข้ามเลย
<laughs> บาดทีนี้เพิ่นเมือแล้วครับ บาดนี้ก็ นี่เป็นที่ของเฮานะครับ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งปากห้วยครับ พอดีค่ำพอดีครับ นกฮูกก็ฮ้องแล้วครับ นี่ครับ ได้เสยครับ เพิ่นเมือเมื่อกี้นี่ครับ ผมมาขว้างครับ ค่ำมาปลามาคือเก่าครับ นี่ครับ นี่ครับ สามโตครับ แต่ทีนี้อันขังผมอยู่เทิงๆ บาดนี้ เฮ็ดอันใดบาดนี้ครับ ต้องได้ย่างขึ้นปลาไปขังมาก่อนครับ ไกลครับ เอ้า เป็นหยัง ครับผม พอดีอันขังปลาผมพัดเอาไว้ในหม่องจอดรถครับ ขังปลาตะโปตัวได้ตัวเล็กก่อนนะครับ เลยเอาปลาขึ้นไปขังไว้แล้วก็สิกลับลงมาครับ ครับ นี่ครับ กลับลงมาหว่านในบ่องลวงๆ นี่ครับก่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ จุดโค้งนั่น แล้วก็กลับขึ้นไปบ่องจอดรถคือเก่าครับ ช่วงมันค่ำครับ มื้อนี้ผมมา เพิ่นกำลังหว่านแห ก็เลยให้เพิ่นหว่านก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวย่างไปครับ โอ้โห ปลาหัวแข็งครับ เป็นหมู่ครับ นี่ครับ โอ้ ปลาหัวแข็งใหญ่ครับ โอ้ย อันขังบ่มีครับ ขังใส่นอบ่า นี่ครับ สามโตครับ กระโดดอยู่ในกลางตั้งหลายครับเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมเอาปลาไปขังในบ่อน้ำดีกว่าครับ เดี๋ยวมาหว่านอีกครับ ครับผม นี่แหละครับ มันค่ำแล้วครับ ยังมีปลาอยู่ครับเนี่ย ยังเข้ามาอยู่ครับเนี่ย เสียดายอันขังปลาอยู่หม่องจอดรถครับ เอา บ่เป็นหยังครับ ไปขังในบ่วงน้ำก่อนครับ ขังไว้จุดนี้ก่อนครับ เพราะว่าแย่งขังปลาอยู่เทิงครับ เดี๋ยวขังใส่ในหนองน้ำนี่ก่อนครับ เผื่อมันบ่คานไปทางอื่นครับ ถ้ามันคานไปก็หาบ่เห็นครับ นี่เพราะว่าผมสิว่าจุดหนึ่งอยู่นี่ใกล้ๆ กันนี่ครับ ก็สิเลยขึ้นไปทางเทิงเลยครับ เพราะมันค่ำแฮงแล้วนะ ปลดปลาก็ยากบาด หมุนอันนี้เนาะ เกี่ยวดีแท้เนาะ เดี๋ยวขุดบ่อไว้ให้มันก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นย้ายไปอยู่บ่อนอื่นครับ ปลาสิกลับเอาครับ เอาปลาใส่แหไปนะครับ กลับขึ้นไปขังไว้คือเก่าครับ งมเอาจากบ่อที่ขังไว้นะครับ ค่ำแฮงแล้วครับ นี่ครับ หว่านเมื่อกี้นี่ได้ปลาขี้ลามเพิ่มอีกสองโตครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไว้นี่ก่อน โอ้ โดดไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาอันขังมาใส่ก่อนครับ แยงมาใส่ก่อนครับ ผลงานมื้อนี้ครับ เดี๋ยวก็สิเมือแล้วครับ บาดเดี๋ยวผมเอาอันขังปลาก่อนครับ อยู่พุ้นครับ เสียดายค่ำไปหน่อยครับมื้อนี้นะครับ ปลาครับ ได้หลายพอสมควรอยู่ครับ รู้สึกวันนี้มันจะมีพระจันทร์นะครับ นี่ครับ พระจันทร์ พระจันทร์ออกมาแล้วครับ ยังไม่เต็มดวงครับ ได้เวลากลับแล้วครับ เมือครับบ้าน เดี๋ยวผมเอาปลาขี้ลามสองตัวนี้ก่อนครับ อุ้ย ไปแล้ว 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 ตัวนึงครับ ผมสงสัยว่าสิมีงูตัวนึงครับจุด เพราะผมยืนรู้สึกว่าสิมาพันแข้งผมครับ พันขาผมครับ ดูก่อน มีอีหลีครับ นี่ครับ นี่ครับ มีงูอีหลีครับ งูจริงๆ เลยครับ ผมยืนดักหว่านแห รู้สึกว่าจะมาพันขาผมหน่อยนึงครับ มันดักกินปลาอยู่นี่ครับตัวนี้ เจ้าถิ่นเพิ่นครับ ครับผม สรุปแล้วก็ได้พอสมควรครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผม เอาครับ เมือครับ บาด วิ่งขึ้นเนินครับ <laughs> กำลังยังเหลือหลาย ครับ ฮอดมอเตอร์ไซค์แล้วครับ จอดถอยมาหน่อยนึง เพราะว่าหมู่มาหว่านก่อนแล้วคนนึงครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม